ป๊าดหลังใหญ่โออาขนาดเลยพูนน่ะ
แบ่งเนี่ยที่ไว้ให้จักล็อกนี่เด้อ
3 คูณ 3 เบ้ยตีลังกานอนก็ได้ตัวนี้ โหโหโหว่า
พ่อ ได้มองสิงไหมแล้ว
เออเออสิงสถิต
นี่ล่ะสิมาสิงอยู่นี่ละจังหน่อยนี่
ดื้อคักแน่เถอะ
บ่มาดอกเว้าเล่น
มาได้
เออ
เห็นในบ้านแม่ฮักเพิ่นว่าเพิ่นจะเฮ็ดผามาให้อยู่
กว้างดีเนาะค่ะ
อ๋ออย่าลืมซื้อเฟอร์นิเจอร์มานำนะ
พ่ออภินันทนาการบ้านหลังนี้จากผู้ใดแน่เนาะค่ะ
ก็มีพ่อชู
มีใครบ้างคะ
มีพ่อชู
พ่อชูแล้วก็ใครอีก
ก็ หนูแหม่มแม่หนูแหม่มส่วนหนึ่ง
เออ เออ
โอ้ยหนูแหม่ม
วันนั้นเอามอบให้ผม 1,000ผมไม่เอาผมจะซื้อตัวนี้ให้เลยบอกว่าผมจะเก็บไว้ซื้อเต็นท์ให้
เออ เออ
แล้วก็เงิน FC ที่ไม่ออกนามอีกส่วนหนึ่ง
เออเออเออ
โอ้
ขอบคุณ FC บ้านฮักของ
เต็นท์ราคาหลังนี้ประมาณ 3,200
น้องฮักแพง
หลังจากส่วนลดเรียบร้อย
ซื้อ บ้านหลังใหม่ให้เหลือแต่เฟอร์นิเจอร์ว่าท่านให้ซื้อเข้าบ้าน
เอา
เอา
มีราคา
เอาเตียงน้ำบ่
วันนี้เจอมีราคาซื้อแล้วค่ะอยู่ในรถค่ะ
มีแล้ววะ
อ๋อ
มีแล้ว
บ่ทันขนลงมาแต่
เออ
แม่นจ้าแม่ตาให้หมด
ก็มีนี่ไงก็หนึ่งนี่คือเตียงนอนยังไง
เออเออเออ
ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
เออ
อืมอืม
แล้วอีกอันหนึ่งก็
เอาแม่สินั่งเอา
กระติกน้ำร้อนยังไม่มา
โอ้นั่ง
เออ
แล้วคนก็ไปบ้านคอยแล้ว
เออ
กระติกน้ำร้อนอยู่หลังรถเด้
เออ
เฟอร์นิเจอร์
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับ
ลมยังสายหน้าเลย
อันนี้มานั่งไลฟ์สดก็สบายมาก
อืมอืม
ห่อนหนาว
ห่อนหนาวเอาดี
หนาวห่อน
เนี่ยนั่งได้หลายคน
เก็บ
อะไร
ใช้เวลาเก็บโดนบ่เนาะ
มาโดน มาพอชั่วโมงเลย
เพราะอันนี้เป็น สปริงพอสปริงปุ๊บเนี่ยนิ่มปุ๊บผมไปดูของเขาแล้ว
อ่า แม่น อืม
ที่ว่าเขาซื้อไปตลาดนัด
กลางโดนเตือนบ่ค่ะพ่อกลางสองคนติกับพี่หมอน
แม่นเดี๋ยว
แมนช่วงแรกๆมันก็ยากตรงนี้เด้
ของผมก็รุ่นนี้แหละ
โอ้
กับแบบนี้ อันขาไฟเบอร์ เกาขาเอาขาลันลงมันละต่ำซะก่อนค่อยดึงห่วงออกดึงห่วงออกห่วงออก
เสานี้สั่งบอกว่าเอาเสาใหญ่ บอกเสาเล็กผมไม่เอา
นะครับ
เพราะยานมันหักเวลาลมไม่แง้งยานมันหักก็เลยบอกเสาใหญ่
อุ้ย หายใจออกดีเนาะปะนี่เนาะ
อืม
เบิ่งโลง
อีหลีเด้อค่ะ
อีหลี
ก็คือเงื่อนนี่ล่ะ
ก็ธรรมดาล่ะ
เงื่อน
บ่อันนั้นมันแคบแม่นบ่แม่
เงื่อนเฮ็ดฟ้าตามร้านก็หันใจ
อืม <coughs> ทำเฮือนห้องหนึงล่ะนี่
เพราะมันแคบแล้วบัดหมู่เฮาแหย่กันอยู่บัดอยู่กันหลายคนบัดคือจัง แย่งอากาศกันเด้
เออ
หายใจกันบ่ออกเด้ปะนี่
อืม
เออ
เออ
เจ้าต้องได้เพิ่มค่าแรงให้พนักงานอีก
อืม
แม่หนูบ่มีเงินเดือนหนูสิเพิ่มให้หมู่ได้จั่งใด
เจ้าเป็นผู้จัดการ
ค่าโตหนูก็บ่ได้
เออนั่น
อืม
อันผู้จัดการหนูก็บ่ได้เงินเดือนเด้แม่
ฟังเด้อหน่อย
ทำหน้าที่
ฟังแม่
บ่ได้ เพิ่นตัดเงินเดือนมาโดนแล้ว
เออ
ทำไมเฮ็ดหนังงงเลย
เอาอีหลี แม่บ่มีรายได้เด้นี่แม่บ่มีเงินเดือนเด้
ฮักแพงจะคิดยังไงบ้างคะ
มันคือการโกหกค่ะ
วันนี้เจ้าภาพใหญ่เลี้ยง เลี้ยง
เลี้ยง
ข้าว
เลี้ยงเตี๋ยว
เลี้ยงเตี๋ยว ฉลองเต็นท์ใหม่หรือว่าบ้านใหม่
บ้านหลังใหม่
ที่ผม เคยลั่นวาจากับพ่ออาทิตย์
ว่า
กับทุกคนว่าถ้าน้องฮักแพงร้องเพลงรอรักที่หัวลำโพง
เออผมเราที่หัวลำโพงได้
กับอีกเพลงหนึ่งอะไรนะฮักอ้ายหลายตายกระซัง
เออ
สองเพลง
ได้หมดแล้ว
ผมจะหาเงินรวบรวมซื้อเต็นท์ให้หลังหนึ่ง
เออ
อันนี้ก็คือสองเพลงที่น้องประสบความสำเร็จ
ที่เราจะไม่เสียบปลั๊กตะหยา
นะครับ
สิซื้อปลั๊กมาใหม่อีกอยู่
ทางไหน
พัดลมตัวนี้มันเข้าคางคอยได้เนี่ย เป็นว่า มันเลยเห็นได้มันเป็นเอง มันไป มันเข้าคางฉัน
มันสั่งเลยเขาพูดมันสั่งเขาได้นี่
อืม
โอ้ย
หาหัน
จังหลาย
ปาด
มามา
<coughs> คุณ
นี่โต๊ะครับ
ผู้เดียวนั่งเอาพัดลมสามตัวเลย
เดี๋ยวไป
โพดโพดแต่ว่า
เดี๋ยวเรียบร้อย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ใจเย็นใจเย็น
แชร์ด้วยเวลา
เอาแบบเล็กเด้มันจะบ่พังพ่อ
อืม
แบบเป็นเล็กเด้
แต่เขาบ่แบบเขาสั่ง2,000 2,000ขึ้น
แบบเล็กแต่ว่า
1,800ผมไปดูมาแล้วอยู่แมคโคร
ได้เต็นท์ใหม่ น้ำไม่รั่วไม่ไหล แต่ว่าน้ำจะท่วมพี่เลี้ยว โอ้อันนี้เพิ่งอยู่ จะเป็นที่หยัง
ผมไปดูอยู่แมคโครอยู่1,800
แบบนี้มันหัก
นะ
เป็นเล็กอ่ะ
เป็นเหล็ก แต่ตัวต่ำแบบ
เป็นเลขขาตั้งขาตั้งบ่
18 นิ้ว
อืมอืมอืม
1,800
สีนวล
เดี๋ยวรอให้ผมเก็บเงิน
บ่มันแห้งอยู่อันนั้นมันแห้งอยู่โอ้บ่สิ
เดี๋ยวไปขายน้ำก่อน
หัวอีหยังดอก
ช่วงนี้หนาวแล้ว
นี่หยังกัน พากันหัวหยังกัน อะไร
โอ้ย ไอ้ปุ้ยมันเอาน้ำกินไปส่งจักรอบผู้มื้อเช้านี่
เออ
ท่านโดนขับปุ่นท่านโดน เนื้อหมูตากแดดเนื้อหมูแดดเดียวท่านโดนเข่าไปส่งลูก
โดนเอามือซักไปให้
หรือเอฟซีบ้านฮักทั้งร้อยเอ็ดจะนุเคราะห์คือพัดลมให้ตัวละ1,800 ก็เป็นอย่าง
ไม่ ต้องตามเนี่ยแล้วมันจะอยากน้ำแล้วจะอยากหัวไหมคะ
บ่เว้นเลยนะ
เอ้า เออ
มันได้ยินเสียงมันแล้วมันชอบว่าไปตั้งตาไม่เอาเอาไม่เอา
โอ้
มันนั่งในหลาย
หายใจในเด้อหัวน่ะ
นี่แหละสองเพลงก็ได้
ถ้ามีโจร
จะหัวแห้งลูกมันนั่นน่ะ
มัน
ต้องเสียงมันสิแตก
ถ้ามีโจรมาลักของห้องกันเนาะค่ะเออมาลักอยู่หน้าห้องแต่หนูไปส่องตาแม่หนูสิหัวโจร
เห็นแต่หัวสิ
มันจะเอาไปแต่หัวเลย
หัวมัน
หัวควันจนดิ
ดูผ่านตาแมวหัวมันจะใหญ่ๆตัวเล็กๆไง
ซองไอ้เฮ็ดจังไดกูมื้อเช้านี่
โอ้ย
กล้องน่ะมันใหญ่เลยเนาะ กล้องน่ะมันเลี้ยวไปมันใหญ่เด้
แมนหัวสีใหญ่โตสีน้อยแม่
หน้าสิบาทเลยเด้
ก็เป็นโปลิโอ
หัวใหญ่กว่าตัวรีบนะ
โอ้ย
เอ้า
ซักแล้วซักแล้ว
เมื่อน่ะเพราะของพ่อปุ้ยน่ะติดแล้วเนี่ยมีตาเดี๋ยวเอาพี่ดูไป
อย่าแกล้ง ไม่เล่นด้วยแล้ว
สิได้นอนบ่ไปนอนนำกันสิมาแกล้งแต่กันเด้อ
แต่ว่ามันเบิบอันใดแม่ มันตื่นขึ้นมาแม่นบ่
เออ
มันสิบอกว่ามันยังไม่เปิดประตูหลังบ้านอยู่ เอ้า อันนี้ประตูหลังบ้านตัวนี้พะนะ เอ้า ประตูหน้าอยู่ทั้งพี่แหม
ข้อยก็เกียมมันออกประตูหลังบ้าน
แม่หนู
ไปพ่อป้าแม่ เอ้า นี่มันประตูหลังบ้านตัวนี้พะนะ เอ้า ก็พูดว่าหน้าบ้านแล้วลูกพี่หน้าบ้านอยู่ทั้งพี่
เออ เออ
บ้าอะไร
บ้าแต่
พ่อแม่นหน้าลูกข่อยบ่
บ้าค่ะ
บ้านอนแต่ไหน
แม่นค่ะ
ไปท้ายอย่างเลย
บ่ได้ท่าหยังเลยนะ
เขาเอิ้นคนบ้านอน นอนซ้ำหัวแลง
แม่น
นอนได้หลายเลยเด้อ
ยังหัวเนาะ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ลุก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 ไปอาบน้ำ
มันย่านถือกันถือเทศซะแล้ว มันเฝ้า
ก็ดีละข้อยก็ว่า เอ้า สองคนแม่ลูกคือมีแท้
มันก็สิแม่ มันก็ตื่นนั่น มันตื่น
แต่ก็ไม่ใช่แบบก็ตื่นบ่าย 3
เจ้าต้องตั้งนาฬิกาปลุกแม่บัดนี้
แม่นค่ะ มื้อนี้แม่ฮู้บ่เป็นหยังหนูจังนอนทนขนาดนี้ ลืมเลยไปนี่
ทำไม
หนูอาบน้ำ
อาบน้ำนอน
แล้วตื่นมาบ่อาบเลย
แน่
ข่อยว่าอยู่
เอ้า ขายกันแล้ว
คนอาบน้ำหยังมาสิเร็วปานนี้
เออ
แล้วแม่กับลูกเขากันแล้ว
แข่งกันแล้ว
อวยกันแล้วมันนี่
ก็เพิ่งอาบไปเนาะ เพิ่งอาบเพิ่ง 5 โมงเที่ยงแหม
5 โมงวังเที่ยง
ก็เพิ่งอาบอยู่แล้วเนาะค่ะ มันเวลามันจำกัดเนาะพ่อ
กาแฟนี่ก็บ่ใช่ปัญหากับการนอนนะ
เออ เออ กินนอนแต่นี่
กินกับนอนคือเก่าหลับคือเก่า
หลับคือเก่าแฮงหลับดี
เขาเอิ้นกาแฟออกฤทธิ์
เจ้าไปกินได้
หันนอนได้คือกาแฟออกฤทธิ์แหละ
กินเพราะชอบปวดหัว
เป็นไง เป็นไง
ไอ้เมากาแฟ ไอ้กินสามซอง
ปกติก็จะกินกาแฟฮ้อนละพ่อ
เออ เออ
ว่าอันนี้คือแม่หาถุงกาแฟแต่ของบ่เห็น
เดี๋ยวจะไปอยู่วงสองอาจจะเอา
โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ครับ
ไปน้องพี่